ดวงใจ เรื่องนี้สร้างขึ้นจากเรื่องจริง เมื่อสิบกว่าปีก่อน ณ อำเภอเล็กๆ มีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าดวงใจ ดวงใจมีพี่น้องสามคน คือพี่ชายคนโต และพี่สาวคนรอง ตัวเธอนั้นเป็นคนสุดท้อง ฐานะทางบ้านค่อนข้างดี จัดว่าเป็นเศรษฐีเลยก็ว่าได้ มีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ มีรถขับกันทุกคน จากสายตาคนภายนอก ครอบครัวนี้ดูรักใคร่กลมเกลียวกันดี และมีความสุข แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลย พี่น้องทั้งสามไม่ค่อยลงรอยกัน โดยเฉพาะพี่ชายคนโตกับพี่สาว ต่างก็อยากจะได้สมบัติที่มีอยู่จำนวนมากของมารดา ทั้งบ้านที่ต่างจังหวัด รีสอร์ท ที่ดินเปล่า ที่มีมูลค่าสูงทั้งสิ้น และยิ่งตอนนี้ มารดาของเธอก็แก่ชรามาก พี่สาวและพี่ชาย ก็แย่งกันเอาอกเอาใจมารดา เพื่อหวังจะได้ครอบครองสมบัติทั้งหมด ส่วนดวงใจไม่คิดอยากได้ เป็นห่วงก็แต่แม่ของเธอที่หลงหลงลืมลืม ไม่รู้ว่าจะเผลอไปเซ็นชื่อยกมรดกให้พี่ๆทั้งสองเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เลย ซึ่งเธอก็รู้จักนิสัยของพี่ๆทั้งสองดี ดวงใจจึงดูแลมารดาอย่างใกล้ชิด ทุกครั้งที่พี่ๆเข้ามาหามารดา เธอจะต้องอยู่ด้วยทุกครั้ง และจะคอยดูแลไม่ให้มารดาถูกบังคับให้เซ็นชื่อ เพราะเหตุนี้พี่ทั้งสองจึงไม่ชอบน้องสาวคนเล็ก ที่เอาแต่คอยขัดขวางอยู่ร่ำไป นี่แม่ดวง แกจะคอยขัดขวางพี่ทั้งสองทำไมฮะ ในเมื่อแม่ก็แก่มากแล้ว จะตายวันตายพรุ่งก็ยังไม่รู้เลย พี่ก็แค่อยากให้แกเซ็นมรดกให้พวกเราทั้งสามให้ถูกต้องก็เท่านั้นเอง พี่สาวคนรอง เอ่ยเสียงแข็ง จ้องตาถลึงใส่น้องสาว โดยมีพี่ชายยืนเชียร์อยู่ข้างๆ แต่ดวงใจไม่ตอบโต้ใดๆ เธอไม่สนใจคำพูดของพี่สาว กลับหันไปเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้กับมารดา ที่เดินเหินไม่ค่อยสะดวก หูตาก็ฝ้าฟาง และไม่ได้ยินเรื่องที่ลูกๆคุยกัน ยังคงยิ้มแย้มที่เห็นลูกอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา พี่ทั้งสองออกไปก่อนเถอะ ฉันอยากให้แม่ได้พักผ่อนมากๆ หมู่นี้แม่ไม่ค่อยสบาย จริงเหรอยายดวง พี่ชายโพล่งออกมา และเผลอทำหน้าดีใจอย่างลืมตัว ดวงใจเห็นดังนั้นก็แอบถอนหายใจ นี่มันอะไรกัน พี่ชายพี่สาวคงอยากให้แม่ตายเต็มที หญิงสาวดันพี่ชายและพี่สาวออกจากห้อง ก่อนจะปิดประตู และมานั่งดูมารดาที่กำลังจะหลับตานอน วันนี้มารดาดูอ่อนเพลียมากกว่าปกติ ไม่รู้ว่าจะอยู่กับเธอได้อีกนานแค่ไหน ดวงใจซบหน้าลงที่อกมารดา น้ำตาก็ไหลอาบแก้ม สงสารมารดาที่ต้องมาเจอพี่สาวและพี่ชายแบบนี้ แม่จ๋า ฉันสัญญานะ ว่าจะดูแลแม่ให้ดีที่สุด ไม่ให้ใครมาทำอะไรแม่ได้ ในขณะที่เธอพูด มารดาก็ได้หลับไปก่อนแล้ว เธอจึงได้ห่มผ้าแพรบางๆให้แม่ แล้วก็ออกจากห้องไป ดวงใจได้ดูแลมารดาอย่างดีตามที่เธอพูดไว้ ต่อมาเธอก็ได้แต่งงานกับชายคนหนึ่ง และมีลูกชายหนึ่งคน ในช่วงเวลานี้นี่เอง เธอต้องดูแลลูก ทำให้พี่ๆทั้งสองฉวยโอกาส บีบบังคับแม่ให้เซ็นชื่อในกระดาษเปล่า และได้นำไปใช้โอนถ่ายทรัพย์สมบัติไปเป็นของตนทั้งหมด และหลังจากพี่ทั้งสองได้ทุกอย่างตามต้องการแล้ว ก็ไล่มารดากับน้องสาวออกจากบ้าน ดวงใจเสียใจมาก อีกทั้งสงสารแม่ที่ตอนนี้แกก็เป็นอัมพาตนอนติดเตียง สามีของเธอจึงได้ให้เธอกับแม่ไปอยู่ที่บ้านของเขา ซึ่งมันก็ทำให้เธอสบายใจขึ้น แต่ก็ต้องคอยดูแลแม่ เนื่องจากลูกทั้งสองไม่มาดูดำดูดีเลย เคราะห์ซ้ำกรรมซัด เมื่อสามีแอบไปมีภรรยาใหม่ และขอเลิกกับเธอ เขาหอบเสื้อผ้าออกจากบ้านไปอยู่บ้านภรรยาน้อย ตอนนั้นทั้งคู่ทะเลาะกันอย่างรุนแรง ดวงใจเสียใจจนกรี๊ดลั่นแล้วก็สลบไป หลายชั่วโมง ส่วนสามีก็ไม่สนใจ เดินออกจากบ้านไป โดยไม่หันมามองลูกน้อยตาดำๆที่นั่งร้องไห้อยู่ข้างกายมารดา เพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์จึงรีบช่วยกันนำดวงใจไปส่งโรงพยาบาล พอรู้สึกตัว เธอก็เหม่อลอย ตาลอย หมอบอกว่าเธอได้รับการกระทบกระเทือนทางจิตใจอย่างหนัก ถึงฟื้นขึ้นมาได้ก็อาจจะไม่เหมือนเดิม สร้างความสะเทือนใจให้แก่เพื่อนบ้านเป็นอย่างมาก ซึ่งเพื่อนบ้านก็สงสารช่วยกันดูแลดวงใจจนหายดี และพาเธอกลับบ้าน เมื่อไปถึงบ้าน เธอก็โผล่เข้าไปกอดลูกชายวัยสองขวบที่นั่งอยู่ข้างๆเตียงคุณยาย ในสภาพเธอตอนนั้นเหมือนคนเสียสติ เดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้ แต่ที่เธอจำได้แม่นยำ และห่วงมากคือลูกชายคนเดียวของเธอและแม่ที่ป่วยติดเตียง ตั้งแต่นั้นมาเธอก็เปลี่ยนไป จากคนที่เคยร่าเริงสดใส ดูแลตัวเองดี มีเงินทองใช้จ่ายไม่ขาดมือ กลายเป็นคนซึมเศร้า เก็บตัวไม่สุงสิงกับใคร ไม่ดูแลตัวเอง ปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนโทรม และห่วงลูกชายมาก ใครก็ห้ามเข้าใกล้ลูก ทั้งนี้เธอกลัวว่าสามีจะมาขโมยลูกของเธอไปนั่นเอง จนลูกชายอายุได้สามขวบ เพื่อนบ้านก็แนะนำให้พาลูกไปเข้าเรียน เธอก็เชื่อฟัง พาลูกไปสมัครเรียน แต่เรียนได้ไม่ทันไร คุณครูก็ให้ออก เพราะดวงใจไปเกาะกำแพงรั้วโรงเรียน เฝ้าลูกทั้งวัน กลัวว่าใครจะมาขโมยลูกไป ลูกชายของเธอจึงไม่ได้เรียนหนังสือเหมือนเด็กวัยเดียวกัน ดวงใจพาลูกตะเวนเก็บของเก่าขาย โดยการปั่นจักรยาน และให้ลูกนั่งกระเตงไปด้วย ได้เงินมาก็ซื้ออาหารสดมาทำกับข้าวให้ลูกและแม่กิน อาการของแม่ก็ทรุดลงทุกวัน จนในที่สุดแม่ของเธอก็เสียชีวิตลง โดยที่พี่ชายและพี่สาวไม่มาสนใจใยดีเลย ดวงใจกระเตงลูกชายขึ้นรถจักรยานคันเก่าๆ ตะเวนหาวัดที่พอจะอนุเคราะห์จัดการเรื่องงานศพให้มารดา จนได้หลวงตาจากวัดป่าแห่งหนึ่ง ท่านได้อนุเคราะห์เผาศพมารดาให้ฟรีไม่เสียเงิน และเธอก็ได้นำเถ้ากระดูกของมารดาใส่โกศเล็กๆ มาวางไว้ที่บ้านเพื่อบูชา ดวงใจได้กระเตงลูกชายเก็บของเก่าขายทุกวัน แต่เธอก็ไม่คิดจะขอทาน หรือแบมือขอเงินใคร ชาวบ้านแถวนั้นต่างก็ชื่นชมที่เธอสู้ชีวิต และไม่ทิ้งลูก ดูแลลูกอย่างดี จนตอนนี้ลูกของเธอก็อายุได้ห้าขวบ เป็นเด็กชายที่พูดเก่งคนหนึ่ง และคอยช่วยแม่เก็บของเก่าขายโดยไม่เคยบ่น ชาวบ้านเห็นก็สงสารแม่ลูกคู่นี้ จึงซื้อข้าวของเครื่องใช้มาฝาก ซึ่งดวงใจเธอก็ไม่รับ ทำไมล่ะแม่ดวง เธอจะได้ไม่ต้องออกไปทำงาน วันนี้จะได้พักผ่อนไม่ดีเหรอ ฉันขอบคุณป้ามากนะจ๊ะ แต่ฉันเกรงใจ ฉันขอเป็นของเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วดีกว่าจ้ะ ฉันจะได้เอาไปขาย เพื่อจะได้เงินมา แบบนั้นน่ะ ฉันสบายใจมากกว่าจ้ะ ดวงใจตอบป้าข้างบ้าน ที่ซื้ออาหารการกินมาให้กับเธอ แต่เธอปฏิเสธไม่รับ ซึ่งทุกคนก็เข้าใจดี จึงได้นำของเก่าที่ไม่ใช้แล้ว มาวางไว้ที่หน้าบ้าน แล้วเธอก็มารับไป สองแม่ลูกปั่นจักรยานเก็บของเก่าอยู่หลายปี เพื่อนบ้านก็ยังเห็นแม่ลูกคู่นี้ ปั่นจักรยานด้วยกันทุกเช้าจนเป็นที่ชินตาของทุกคนไปแล้ว และเมื่อเห็นเธอปั่นจักรยานมาแต่ไกล พวกเขาก็จะนำของเก่าที่เสียไม่ได้ใช้แล้วมาวางไว้ให้เธอที่หน้าบ้าน เป็นอันรู้กัน จนวันหนึ่ง เพื่อนบ้านไม่เห็นดวงใจปั่นจักรยานมาเหมือนเช่นเคย ต่างก็แปลกใจจึงได้พากันไปดูที่บ้าน แล้วก็ถึงกับตกตะลึงเมื่อพบว่าลูกชายของเธอนอนกอดศพแม่อยู่ และหลับคาอกแม่ โดยไม่รู้ว่าแม่ไม่มีลมหายใจแล้ว เป็นภาพที่น่าเวทนายิ่งนัก เพื่อนบ้านที่มามุงดูก็ทนไม่ได้ ถึงกับร้องไห้โฮออกมา เพราะเวทนาสองแม่ลูกคู่นี้ พวกเขาช่วยกันนำร่างของเธอไปที่วัดเพื่อให้หลวงตาทำพิธีเผาศพให้ เนื่องจากสามีของเธอไม่สนใจเรื่องงานศพภรรยา แถมยังบอกให้หลวงตากับชาวบ้านจัดการกันไปเลย ตนขอเพียงลูกชายกลับไปดูแลเอง ก่อนจะพาลูกชายขึ้นรถยนต์ส่วนตัว และขับออกไปจากวัด ทั้งนี้ลูกชายก็ยังไม่รู้ว่ามารดาเสียชีวิตแล้ว หลวงตาและชาวบ้านจึงช่วยกันจัดงานศพให้ดวงใจตามมีตามเกิด และหลังจากวันนั้นก็ไม่มีใครได้ข่าวคราวลูกชายของเธออีกเลย ภาพหญิงสาวปั่นจักรยาน พาลูกตระเวนเก็บของเก่าขาย จึงกลายเป็นตำนานมาจนถึงทุกวันนี้